เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี โปรดให้เชิญพวงมาลาส่วนของท่าน วางหน้าหีบสรีระสังขาร หลวงปู่แสงญาณวโร ณ วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร สำหรับหลวงปู่แสงนั้นเดิมชื่อนายแสงดีหอม เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภอฟ้าหยาด จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งปัจจุบันคืออำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สิริอายุ เก้าสิบแปด ปี พรรษาที่ เจ็ดสิบหก ค่ะ ช่วงนี้ก็มีข่าวข่าวของท่านออกมานะคะ ท่านผู้ชม ก็รอลุ้นว่าในวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น เราจะได้เห็นท่านมาร่วมออกสื่อด้วยไหมนะคะ ก็รอรุ้นกันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอบคุณภาพข่าวจากกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี